สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาไปดูตัวระบบนะครับ นี้เป็นระบบ แจ้งซ่อมนะครับ กล้องวงจรปิด แจ้งซ่อม CCTV แจ้งซ่อมอะไรต่างๆนะที่เป็นแจ้งซ่อมนะครับทั่วๆไปนะครับ ก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ก็เป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ password 123นะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาที่หน้าแจ้งซ่อมก่อนเลยนะครับ ว่า มีใครมาแจ้งซ่อมบ้างนะครับแอดมินก็มาดูนะครับ มีใครมาแจ้งซ่อมบ้าง แอดมินอาจจะเป็นแอดมินอาจจะเป็นช่างอะไรพวกนี้ครับ มาดูว่าใครมาแจ้งซ่อมบ้างนะครับ คราวนี้มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็มีผู้ใช้งานนะ ก็จะเป็นแอดมิน เราจะเพิ่ม แอดมินหรือว่าจะเพิ่มช่างซ่อมนะครับ นี่ตรงนี้เข้ามา สมมติว่าเราจะเพิ่มช่างซ่อมนะครับ ชื่อนายซ่อม เก่ง ชื่อผู้ใช้งาน 001 นะครับ รหัสผ่าน 001 บันทึกเรียบร้อยนะครับ ต่อมาประเภทนะครับ นี่ก็คือประเภท ที่เราจะซ่อมนะครับ ว่ามีประเภทอะไรบ้าง เราก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ แต่ อันไหนเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่า มันมีข้อมูลประเภทการซ่อมไปแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถถูกลบออกไปได้นะครับ ตอนนี้ไปที่ CCTV นะครับเข้ามาแล้ว ก็กดเพิ่มเลย ประเภทสมมติว่าเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นกล้อง หน้าตู้ ยาม 4K นะครับ แบรนด์ สมมติเป็นโซนี่แล้วกัน Generation นะครับอาจจะบอกว่าอยู่ตรงไม่ใช่อยู่ตรง รุ่นนะ รุ่น จำนวนนะ200 ราคาต่อหน่วยนะฮะ 1,500 อันนี้ก็จะเป็น agreement นะครับ เป็นข้อตกลงนะครับ อาจจะไม่มีก็ได้ หมายเหตุไม่มีนะ ก็กดบันทึกไป ก็จะได้กล้องมาละเห็นไหม ต่อมาก็แจ้งซ่อมแจ้งซ่อม คราวนี้ก่อนไปแจ้งซ่อมนะ ไปดูที่ user ก่อน ก็คือช่างนะ ช่างก็จะเห็นข้อมูลแจ้งซ่อมนะแจ้งซ่อมตรงนี้ ตอนนี้ user ก็เข้ามา เพิ่มแจ้งซ่อม เลือกรายการแจ้งซ่อมก็จะเป็นเลือกรายการที่อยู่ตรงเนี้ย นะ ก็เพิ่มเข้ามาก็แจ้งซ่อมกล้องหน้าตู้ยาม รายละเอียด สายขาด สถานะคือกล้องชำรุด หรือออกหรืออะไรอื่นๆนะอันนี้ก็เป็นกล้องชำรุด เรากดบันทึก เห็นไหมมันก็จะมีขึ้นมาแล้วว่า CCTV ตัวไหนนะ สถานะคือชำรุด ยืนยันก่อนส่งซ่อม เห็นไหมก็จะมีปุ่มยืนยันว่าจะส่งซ่อมนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะดูรายละเอียดได้ หรือว่าจะแก้ไขก็ได้นะครับ สมมติว่ายืนยันการส่งซ่อมนะครับกดยืนยัน โอเคกล้องตัวนี้ก็ถูกยืนยันการส่งซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่ user ของช่างซ่อมบ้างนะครับ มาที่ช่างซ่อม เห็นไหมช่างซ่อมก็จะเห็นแล้วว่ามีกล้องอะไรบ้างนะครับที่ user หรือแอดมินแจ้งเข้ามานะครับว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับ ก็เข้ามาแล้ว ช่างซ่อมก็ทำการซ่อมโอเคไหมครับซ่อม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  นะครับพอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็มาคลิกครับคำว่าอยู่ระหว่างการซ่อมก็คลิกว่าใช่กล้องตัวนี้อยู่ระหว่างการซ่อมใช่ไหมก็กดตกลงใช่ สถานะก็จะเปลี่ยนไปว่าตอนนี้กล้องตัวนี้อยู่ระหว่างการซ่อมนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ user admin นะครับ admin ก็จะเห็นว่าสถานะของกล้องเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการซ่อม เห็นไหมครับ ตอนนี้ไปดูที่ช่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่งรายงานการซ่อมนะครับ รายละเอียดการซ่อมนะครับ โอเคบอกสำเร็จแล้วซ่อม เรียบร้อยดีนะครับ เรากดพร้อมใช้งานนะครับกดบันทึก เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพร้อมใช้งานแล้วเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็ไปดูที่แอดมินนะครับ แอดมินก็เห็นว่ากล้องตัวนี้เห็นไหมสถานะคือพร้อมใช้งานแล้ว เราก็สามารถ search สถานะจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย search จากตรงนี้ได้ พร้อมใช้งาน ก็จะเจอสถานะว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับตอนที่มันมีกล้องหลายๆตัวนะหาไม่เจอนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ ระบบนะครับเป็นแจ้งซ่อม ตัวกล้องวงจรปิดหรือว่าเป็นการแจ้งซ่อมอื่นๆนะครับสามารถดัดแปลงเป็นแจ้งซ่อมอื่นๆได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะให้เขียนโปรแกรมอื่นๆก็สามารถพูดคุยกันได้ครับ